หากเอ่ยถึงพญานาค เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จัก เนื่องจากเป็นตำนานความเชื่อที่อยู่กับคนไทยมาช้านาน แถมช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่พญานาคมีอิทธิฤทธิ์แรง สามารถดลบันดาลทรัพย์และโชคลาภให้กับผู้ที่บูชาท่าน พร้อมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นอกจากนี้เวลาไปวัดหรือศาสนสถานต่างๆ ก็มักจะเห็นบันไดหรือรูปปั้นพญานาคอยู่ตลอด ซึ่งพญานาคนั้นเปรียบดังสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์อีกด้วย อย่างไรก็ตาม เชื่อว่ามีคนไม่มากที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับพญานาค รวมถึงชื่อของพญานาคประจำวันเกิดทั้ง 7 วัน มาเริ่มกันที่พญานาคประจำตัวคนเกิดวันจันทร์ คือพญาภุชงค์นาคราช ณ แก่งกระเบา ตำบลป่งขาม อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร พญานาคประจำตัวคนเกิดวันอังคาร คือพญาสุวรรณนาคราช วัดศรีพันต้น ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพุธกลางวัน คือพญาศรีสุทโธนาคราช วัดสิริสุทโธคำชะโนด ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพุธกลางคืน คือพญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราช วัดพระพุทธบาทภูมโนรม ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพฤหัสบดี คือพญาศรีสัตตนาคราช ลานศรีสัตตนาคราช ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม พญานาคประจำตัวคนเกิดวันศุกร์ คือพญาทะนะมูลนาคราช วัดป่าปากโดม ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พญานาคประจำตัวคนเกิดวันเสาร์ คือพญามุจลินนาคราช วัดพระธาตุบางพวน ตำบลพระธาตุบางพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย พญานาคประจำตัวคนเกิดวันอาทิตย์ คือพญาอนันตนาคราช วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า คนที่เกิดวันเสาร์มีความใกล้ชิดกับพญานาคมากที่สุด ดังจะเห็นได้ว่า มีพระประจำวันเกิดเป็นปางนาคปรก รวมไปถึงคนที่มีวันเกิดมีความสัมพันธ์กับเลข7 เช่น เกิดวันขึ้นหรือแรม7ค่ำเดือน7 และคนที่เกิดในราศีมังกร ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีกัน และราศีพิจิก เป็นคนดวงดีมีบารมีขององค์พญานาคคุ้มครอง แถมท่านยังประทานทั้งเงิน งาน บารมี และความสุขให้อีกด้วย ใครเกิดวันไหนลองไปไหว้พญานาคตามวันเกิดของตัวเองกันดูนะครับ การบูชาพญานาคนั้น แนะนำให้ทำตามกำลังทรัพย์ของตน ไม่ให้ลำบากเดือดร้อนเกินตัว วิธีที่ง่ายที่สุดคือ การสวดมนต์ภาวนา รักษาศีล หมั่นทำบุญให้ทานแก่คนยากไร้ และอุทิศบุญกุศลแด่พญานาค หากทำได้ตามนี้ รับรองว่าจะช่วยเสริมชีวิตของคุณ ให้รุ่งเรืองในด้านการงาน การเงิน โชคลาภ ชื่อเสียง และอำนาจบารมีแน่นอน เรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ